จ้า สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มากินแมงกะพรุน พี่น้อง เขาได้แมงกะพรุนมาพี่น้อง น้ำจิ้มพี่น้อง เฮ็ดเอา นี่วางขึ้นนี่ มาลองกันดีกว่าค่ะ แมงกะพรุน เสียงมันสิดังกรุบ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  คือเขากินบ่ บ่มีเงินซื้อแมงกะพรุนหัวกระสุนเนาะพี่น้อง ซื้อแมงกะพรุนธรรมดาก็ได้ แซ่บพี่น้อง อาจารย์ซื้อมา 100 ลวกออกมาหดเดี๋ยวส่ำนี้ล่ะ คุยกับน้ำจิ้ม แซ่บค่ะพี่น้อง แมงกะพรุนไทยแซ่บ มันมีความเค็มมาพี่น้อง แซ่บ แซ่บพี่น้อง ฟังเสียงเขายำนะ แตกตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับ แซ่บ มีคนหนึ่งบอกข่อยว่าใส่โชยุแฮงแซ่บอะค่ะ กินแบบประเทศจีนเขากินเนาะพี่น้อง มาใส่โชยุเบิ่ง ซิดเข้าไปเลยพี่น้อง ใส่ซิดเข้าไปเลย เพราะว่าบ่มีมือ จับมือเดียวเนาะ แต่โชยุแซ่บอีหลีพี่น้อง เขาจะให้ดู เขาเก็บแมลง ใส่โชยุกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเผ็ด มันจะทำ แซ่บค่ะ แซ่บแซ่บ อ่อมหมู